สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านด้วยสวัสดีนะครับ ทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่รู้ผลรู้ข่าวกันไปแล้วนะครับ ในงวดประจำวันที่ 16 นะครับ ก็มีทั้งผิดหวังและก็สมหวังนะครับ เริ่มต้นกันใหม่เลยดีกว่านะครับ สู้กันใหม่นะครับหวยมันต้องมีหลุดนะครับ ก็อย่างที่แอปเปิลพูดนะครับ วันใดวันหนึ่งต้องเป็นวันของเรานะครับผมนะ ก็วัน งวดนี้อาจจะพลาดงวดหน้าก็ต้องว่ากันใหม่กันตามสูตรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมมีแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ที่จะนำมาเสนอให้กับFC ทุกท่านด้วย สู้กันใหม่นะครับ นักรบต้องมีบาดแผลมันถึงจะสำเร็จนะครับ ฉะนั้นเนี่ย วันนี้ 1 มิถุนายนนะครับ ไปตามต่อกันได้เลยนะครับ กับสูตรหวยเลขเด็ดแอปเปิลนะครับ กับทีเด็ดชุด 3 ตัวตรงนะครับ 3 ตัวตรงวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่หลัก นะครับ หลักร้อย8บวก8นะครับ หลักร้อยของเราก็คือ 16นะครับ16บวก7นะครับ เป็น 23 3 2 25นะครับ ให้เราเนี่ยนะครับนำเฉพาะหลักหน่วย เห็นไหมครับ ต่อไปหลัก10ครับ0บวกกัน3ครั้งนะครับ ได้0 0บวก9ได้9 9บวก1เป็น10นะครับ10บวก8นะครับ เป็น18เราก็ใส่เลข8นะครับ ทีนี้ในหลักหน่วยของเรา8บวก8 16 6บวก8เป็น14 4บวก3 4บวก0ได้4ครับ4บวก5คงที่นะครับ เป็น9ฉะนั้นเนี่ยนะครับ หางเดียวนะครับอ๋อ ตัวนี้ลืมไปนะครับ ผมจะคำนวณโดยการนำร้อยของเราเนี่ยนะครับ จะใช้2ตัวนะครับ เพื่อที่จะป้องกันในส่วนของ การเคลื่อนในส่วนของตัวเลขนะครับ อย่างเช่น5เนี่ยนะครับ ให้บวก1เข้าไปเป็น6นะครับ บวก1เข้าไปเป็น6นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันก็จะได้ตัวเลขเนี่ย589 689นะครับ ตัวเลขก็จะออกมาในรูปแบบคู่เดียวนะครับ จริงๆแล้ว เห็นไหมครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับ งวดที่2นะครับ ไปตามต่อกันได้เลยนะครับ กับทีเด็ด งวดที่2ของเรานะครับ ไปดูที่หลักร้อย9บวก9เป็น18 8บวก7เป็น15 5บวก7นะครับเท่ากับ12 12บวก7เป็น19 9บวก2นะครับเป็น11เราก็ใส่เลข1ไปครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของตัวหลัก10 7บวก7นะครับเป็น14 14บวก7นะครับเป็น21นะครับใส่เลข1ครับ ต่อไปในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ9 3 27 7บวก4นะครับเป็น11 11บวก5นะครับเป็น16ฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวนี้ใส่เลข6นะครับ และก็อย่าลืมนะครับผมหลักร้อยอย่างที่แอปเปิลบอกก็คือให้บวก1คงที่ เห็นไหมครับปกติก็ขึ้นอยู่สมาชิกนะครับเรายังไงก็ต้องเน้นไว้ก่อนกันไว้ก่อนนะครับเนาะ116ครับ216เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัวเลขเนี่ยนะครับที่116กับ216สำคัญเลยนะครับอย่าลืมที่จะตัดเล่นกันด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัวเลขมากันตรงๆไว้นะครับที่116นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไปลุ้นต่อกันเลยนะครับผมในงวดที่3นะครับกับทีเด็ดและเด็ดแอปเปิลชุด3ตัวตรงนะครับ งวดที่3นี้นะครับ ไปเริ่มวิเคราะห์กันได้เลยนะครับ9บวก1นะครับเป็น10 10บวก3เป็น13 3บวก2นะครับเป็น5เราใส่เลข5ครับ เพิ่ม1แต้มเป็น6นะครับ เห็นไหมครับทีนี้ หลักหน่วยของหลัก10ของเรานะครับ7 3 21นะครับ21บวก1เป็น22 2บวก7นะครับเป็น9เราก็ใส่เลข9ครับ ไปดูหลักหน่วยนะครับ9 3นะครับ27 7บวก8เป็น15 5บวก5นะครับเป็น10เราก็ใส่เลข0ครับ เห็นไหมครับทีนี้หน่วยของคู่เดียวเนี่ย590เห็นไหมครับ590กับ690นั่นหมายความว่า ของเรานะครับออก คู่เดียวเข้าตำแหน่งเลข690กันตรงๆกันเข้าไปเลยนะครับ ในงวดล่าสุดของเราเนี่ยนะครับ เอาละ ไปสู้กันใหม่นะครับกับทีเด็ดเลขเด็ดแอปเปิลนะครับในงวดประจำวันที่1พฤษภาคมมิถุนายนนะครับผมเนาะ1มิถุนายนนะครับเราจะได้ตัวเลขตัวไหนไปดูกันได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่หลักร้อยนะครับ 9บวก2เป็น11นะครับ11บวก6นะครับเป็น17 7บวก2เป็น9 9บวก2นะครับเป็น11นะครับเราก็ใส่เลข1ไปนะครับ เพิ่ม1เป็น2ตรงนี้คือหลักร้อยนะครับเดี๋ยวส่งตัวเลขให้อีกครั้ง ครับ6 3 18 8บวก2เป็น10นะครับ10บวก9 19 9บวก2นะครับ21ใส่1นะครับ1บวก1เป็น2ไปต่อกันที่ หลัก10นะครับ0บวกกัน3ครั้งนะครับแล้วก็บวก6นะครับ6บวก9เป็น15ฉะนั้นเนี่ยนะครับให้ เรานะครับนำเลข5มาตัวเดียว งวดนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับไปต่อกันเลยที่หลัก หน่วยนะครับ2 3 6นะครับ6บวก0ได้6นะครับ6บวก5นะครับ เป็น11นะครับใส่เลข1ครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ2 4 6เนาะ6บวก0ได้6 6บวก5เป็น11นะครับเอาละงวดนี้นะครับพอจะคร่าวๆออกแล้วนะครับถ้าเกิดมาเบิ้ลเราจะได้ที่1 5 1นะครับหรือไม่ก็2 5 1เอาละทีนี้เนี่ยนะครับ เลข3ตัวตรงนะครับแนวทางวันนี้ที่แอดเปิ้ลนำมาลงนะครับหลายคนก็คงจะมีในใจอยู่แล้วนะครับบางท่านอาจจะยังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ ได้2 5 1นะครับกับ151ตัวหามนะครับฉะนั้นนี่งวดประจำวันที่1มิถุนายนนะครับ ปี67ผมหวังว่าแนวทางนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับเอาละครับนักรบเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะชนะเราต้องมีบาดแผลฉะนั้นนะครับหวยทุกตัวทุกสูตรเหมือนกันนะครับเราพยายาม เล่นกันอย่างมีสตินะครับคำว่าแนวทางอันไหนที่เราไม่ชอบเราก็ผ่านอันไหนที่เราชอบเราค่อยลุยกันต่อฉะนั้นวันนี้แอดเปิลมาในข้อมูลเลข3ตัวตรงนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวย นะครับอย่างที่ผมบอก นะครับหวยแอปเปิลเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับแต่ก็จะไม่ออกหนีจากตัวที่ผมฟันธงให้แน่นอนโดยเฉพาะเลขเห็นไหมครับ เลข2ตัวล่างนะครับที่ผมลงให้เนี่ยนะครับในคลิปสุดท้าย มี คลิปมีต้องดูก่อนนะครับบางคนอาจจะว่าลงตรงไหนไม่เห็นผมให้ไปดูนะครับในส่วนของคลิปสุดท้าย ท่านจะเห็นเองว่า6006นี่มาอย่างไงนะครับเห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับชุดนี้มีเข้าแน่นอนนะครับแต่ว่าเราไม่เน้นเฉยๆนะครับ6006ก็เลย ไม่ได้ลงในส่วนของตัวโชว์ให้แต่ว่าในคลิปมีแน่นอนการันตีได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วกับทีเด็ดชุดเลขเด็ดเปิ้ล3ตัวตรงๆนะครับกับ เลขเด็ดวันนี้ นะครับ151หรือ251นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้อง เอาละครับ หวยมันมีเข้าไม่หลุดแต่ว่างวดนี้ นะครับใครที่ยังมั่นใจกันตัวเพื่อนอยู่วันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยโดยเฉพาะ251นะครับ ผมคิดว่าน่าจะลองหาในส่วนของลอตเตอรี่กันดู นะครับซึ่งมันจะเป็นเลขที่สวยงามที่สุด251ต่อไปก็คงจะเป็น51เหมือนกันหรือไม่ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ